สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ Rangers กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับการรีวิว หัวหน้าเผ่าสเปิร์ตรุยเจิดนะครับสเปิร์ตหรือเปล่าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะก็เป็นตัวธาตุไม้นะครับก็ เกียร์ก็เกียร์ตามสภาพครับทุกคนก็ตัวนี้ใช้แร่เยอะไปหน่อยนะครับแร่ก็ สองพันห้า ร้อยยี่สิบ นะครับทุกคนส่วน skill หนึ่งนะครับก็เป็นการ buff นะทุกคนไม่ได้ buff หน้าป้อมนะ ก็จะเป็นการ buff อัตราหลบหลีกแล้วก็อัตราหลบทักษะนะครับก็เหมือนหลบ skill กับหลบตีธรรมดานะ ส่วน skill สองก็เป็น skill damage นะครับไม่ทะลุอมตะนะ แล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วิเสียดายครับไม่ทะลุอมตะแต่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่มีค่าเลือดเยอะที่สุดในเกมนะ เพื่อนๆดูเกียร์ที่ผมใส่ดิแค่เนี้ยเลือดยังหกล้านเก้า ยอดส่วนเกียร์ที่มีทั้งหมดนะครับผมก็เอาไปใส่ให้ เอลิสนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปที่ stat หลักรีวิวก่อนนะ ครับผมด่านเพิ่งอยู่ตามแผนนี้ทุกคนขอมาด่านนี้แล้วกันนะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ไปเลยรุยเจิด อ่ะเมื่อกี้ไปอัพแร่เองซะแล้ว โอเคเราปล่อยรุยเจิดไปเลยครับ ตีธรรมดาครับ <laughs> ไม่ใช้ skill อะไรด้วยนะ รู้สึกผมไม่มีเกียร์เอา skill พอนะเดี๋ยวเราไปรุยเจิดไปสักตัว ผมใส่เป่าอยู่นะแต่เป่ามันเป็นห้าดาวไงแบบไม่ได้ตีบวกเลยนะ รู้สึกว่ารุยเจอตัวแรกมันจะไม่ใช้ skill เลยนะครับตัวสองซะด้วยสิ ใช้ skill หน่อยเพื่อน รู้สึกมันจะตีธรรมดาทุกตัว <laughs> นี่ครับ skill สอง นี่ครับ skill หนึ่งจะเป็นการแบบควง กระบองอะกระบองมันไม่ใช่กระบองสิมันเป็นหอกไป เออ เราเราไปดูต่อที่ พี วี พี ดีกว่านะทุกคน โอเคก็ตัดมาที่ พี วี พี นะครับเราก็จะมาหาคู่ต่อสู้นะที่เท่าเทียมกันหน่อย นั้นผมสู้ไม่ไหวหรอกอ้าโหตัวนี้ผมโดนบอมยิงตายแน่นอนเวลแอลซะด้วย น่ะตัวอายุผมยัง โดนบอมยิงยับ บอมยิงทีก็เกือบสิบล้านแล้วมั้ง อ่ะมาก็มาว่ะ ถึงแม้เราจะแพ้ทางธาตุนะผมแค่มารีวิวแบบเล่นๆนะ ไม่ต้องซีเรียสนะทุกคนมันแพ้ทางธาตุอยู่แล้วนะ โอเคเราไปรุเจิดไป แต่รุเจิดผมไม่มีเกียร์ไงไม่ใช่หรอกทุกคน เอลิสฟันมาเรียบร้อยกระเด็นตายเลยทีเดียว <laughs> เราไปเอลิสแล้วกลับนะฟันกลับชึบตาย ผมใส่เป็นปืนนะไม่มีธนูนะ อ่าเขาฟันพลาดด้วยทุกคน ผมว่าแพ้อยู่แล้วครับทุกคนตอนนี้ เฮ้ยโหเขาฟันพลาดเยอะมากผมจะไปวิวเอลิสหรือเปล่าเนี่ย อ้าวเรียบร้อยแต่ยังไว เพราะว่าเราแพ้ทางท่ากันไปนะ ก็ไม่ไหวครับทุกคนมันใช้แร่เยอะเกินไปอะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราหาทีมที่บอกแบบ ไม่ธาตุน้ำแล้วกันธาตุน้ำเยอะนะ อันนี้ก็ไม่น่าจะไหวครับเราไม่มีเกียร์ทุกคน ผมก็จะพยายามสุ่มหาเกียร์นะ ไหนดูซิ ขอทีมที่ไม่ตึงอะไม่ตึง โอ้โหมีแต่คน แม็กทั้งนั้นเลยโอ้โหนี่ก็ไม่ไหวแล้วครับทุกคนมีเจสสิก้าแสงด้วย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะอ่าทีมนี้อยู่ทุกคน น่าจะ สูสีละมั้ง แต่เขาเป็นธาตุน้ำไง โอเคเราปล่อยรุยเจิร์ดไปเลยทุกคนอ่ะทำไมปล่อยไม่ได้ล่ะเฮ้ยโอเค รู้ว่าจะปล่อยไม่ได้ใช่แล้วอะไรแจ้งเตือนจังเลยเนาะ อ่ะ โอ้เมื่อกี้เพิ่งปิดไปนะ รุยเจิร์ดผม ตอนนี้กำลังตกปัญหากับการแจ้งเตือนนะครับ ไปรุยเจิร์ด skill เลยสิเพื่อน โอ้โหยืนสนิ่งเลยอันนี้ไง skill สองปึ๊บปึ๊บ ง้อโคตรเท่โคตรเท่นะ โอเคเราก็น่าจะจบเกมนะครับเราก็สู้กับ คนที่ไม่มีอะไรเลยนะ โอเค ส่วนในอนาคตถ้าผมมีของมากกว่านี้นะครับก็อาจจะมารีวิวนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ